เขาทรายประกาศหาตัวคนขับแท็กซี่หลังไล่ลูกเมียลงจากรถ เรียกได้ว่าทำเอาพ่อบ้านดีกรีอดีตแชมป์มวยโลกถึงกับเดือดในเพจ Facebook เขาทราย แกแล็คซี่ค่ะ ซึ่งเขาก็ได้มีการโพสต์ประกาศตามหาแท็กซี่คันหนึ่งนะคะ โดยระบุว่า ด่วนครับตามหารถแท็กซี่สีเขียวเหลือง ทะเบียนมม้าชอช้าง เจ็ดเก้าหนึ่งสาม กรุงเทพมหานคร รับภรรยาและลูกผมจากโรงพยาบาลพญาไทสอง เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีให้คนขับติดต่อกลับมาที่ผมด่วนนะครับ แท็กซี่สีเขียวเหลือง ใครแนะนำเบอร์ที่ร้องเรียนได้รบกวนแจ้งมาด้วยครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปนะคะ ก็มีแฟนๆ แห่เข้ามาคอมเมนต์สอบถามและให้กำลังใจค่ะ ซึ่งเขาทรายก็ได้ชี้แจงว่าภรรยาและลูกถูกแท็กซี่ไล่ลงจากรถ ต่อมาเขาทราย แกแล็คซี่ก็ได้มีการอัปเดตความคืบหน้าเพิ่มเติมว่าอัปเดตขอบคุณทุกท่านที่ช่วยหาข้อมูลและให้คำแนะนำ ผมได้ร้องเรียนไปที่ หนึ่งห้าแปดสี่ และปลายสายเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องแล้วครับ ต่อไปรอเจ้าหน้าที่ดำเนินตามกระบวนการครับ ซึ่งจากโพสต์นี้นะคะ แฟนๆ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเขาทรายกันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ